ยีนในมือผมนี้นะครับคือยีน Levi's ทรง 505 Made in USA นะครับผมเป็นยีนริมแดงเพื่อนๆริมเนี่ยนะสวยมากๆนะครับจากที่เห็นอย่างนี้เลยนะครับยีน Levi's ทรง 505 เนี่ยนะครับเป็นยีนที่พัฒนามาจากยีน Levi's ทรง 501 นะครับในปี 1954 นะถือว่าเป็นยีน Levi's ตัวแรกที่ใช้ซิปนะครับในการทำกางเกงยีนนะครับหลังจากนั้นมาเนี่ยยีนตัวนี้ถูกพัฒนาขึ้นมาเป็นยีน Levi's ทรง 5514 นะครับแล้วก็ถูกเปลี่ยนชื่อใน ปี 1967 นะครับเป็นยีน Levi's ทรง 505 นะครับยีนทรง 505 เนี่ยนะได้รับความนิยมในกลุ่มวัยรุ่นนะครับในฝั่งตะวันออกของอเมริกามากๆนะครับโดยเฉพาะในนิวยอร์กนะครับเนื่องจากทรงอ่ะมันจะเป็นทรง slim นะแล้วก็เอวมันก็จะต่ำนิดๆนะใส่แล้วมันจะดูยุโรปดูทันสมัยหน่อยนะครับแล้วก็ศิลปินที่เอายีนเนี่ยมาใส่เล่นคอนเสิร์ตแล้วสวยเนี่ยนะครับก็คือศิลปินวงราโมนนะครับแล้วก็เดบบี้แฮร์รี่นะครับเรามาดูรายละเอียดของยีนกันเลยดีกว่านะครับเริ่มจากตัวป้ายหนังด้านหลังก่อนนะครับป้ายหนังด้านหลังเนี่ยนะครับเป็นป้ายหนังนะครับปั๊มจมนะสีน้ำตาลนะครับผิวเนียนเรียบสวยงามนะทีนี้เรามาดูตัวป้ายเนี่ยนะครับอันนี้ก็จะเป็นป้าย tag นะครับเขียนว่า 505 Regular นะครับส่วนอันนี้ก็คือป้าย Flasher นะครับเป็นป้าย Flasher ทรง Batwing นะครับแล้วก็มีธงชาติอเมริกาอยู่ด้านในทีนี้มาดูลายกระเป๋าหลังลายกระเป๋าหลังเนี่ยจะเป็นลายปีกนกนะครับแล้วก็มีจุดตัดเพชรตรงกลางนะครับตัว lace tab เนี่ยเป็น lace tab Brick E แบบ Premium E ทีนี้มาดูตรงบริเวณปลายขาปลายขาเนี่ยก็จะเป็น ริมแดงใหญ่ๆแบบนี้นะครับแต่ด้ายพุ่งเนี่ยจะเป็นด้ายพุ่งสีครีมนะออกจะเป็นสีสนิมสนิมนิดหนึ่งนะครับตรงลูกโซ่เนี่ยจะเป็นลูกโซ่สีทอง ทีนี้เรามาดูตัวกระดุมเม็ดบนนะครับกระดุมเม็ดบนเนี่ยจะเป็นกระดุมเม็ดบนแบบ Levi's 501 เลยนะครับรหัสโรงงานด้านหลังเนี่ยจะเป็นเลขตอกเขียนว่า 5244 นะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น tag ที่เขียนว่าLevi's Premium นะครับแล้วก็มาดูตรงนี้ตรงนี้จะเป็น tag ของธงชาติสหรัฐอเมริกานะครับเพื่อเคลมให้รู้ว่าเป็น Made in USA ตัว coin pocket ก็เป็น coin pocket ขนาดใหญ่แล้วก็จะเป็นหมุดทองแดงนะครับทีนี้เรามาดู care tag ด้านใน care tag ด้านในเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยตัวนี้ครับตัวป้าย waterless นะครับที่ผลิตด้วยการใช้น้ำในปริมาณที่น้อยนะครับแล้วก็เป็น care tag Made in USA ตัวทรงของ Levi's เนี่ยนะครับถ้าเราดูรหัสเนี่ยก็จะเป็นรหัส 505 แล้วก็ตัวรหัสผ้าเนี่ยจะเป็นรหัสผ้า 1868 นะ วันที่ผลิตเนี่ยจะผลิตในสัปดาห์ที่ 38 ของปี 2023 โรงงานที่ผลิตก็จะเป็นโรงงานรหัส 5244 ครับ มาดูถุงกระเป๋าด้านในนิดนึง ตรงนี้ก็จะมีการปั๊มนะครับเขียนว่าเป็นโลโก้รีวายนะครับ แล้วก็เป็นการเคลมนะครับ ครบรอบ 150 ปีของรีวายแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแท็ก Made in USA แล้วก็เป็นแท็ก 505 Regular นะครับผม โอเคครับ จบแล้วครับเพื่อนๆ รวดเร็วไหมครับ
Eakko.